เราก็จะมาเอาสกานะครับให้พี่วินนะครับนี่ก็น่าจะเป็นสกานี่เลยสกาไอเขาเรียกว่าเมกาโลดอนใช่ไหม <laughs> ไม่รู้จักเหมือนกันนี่ดูเอฟเฟกต์นะทุกคนดี มันก็เท่ของมันนะทุกคนเนาะถ้าเปิดแพงๆมันก็เท่ปกติแหละนะ <laughs> ข้ามไปเลยละกันโอเคซึ่งเราจะมาสุ่มให้เขาก่อนนะครับซึ่งผมก็เอาสกานี้ไปแล้วแต่ว่าของผมยังอัพไม่เต็มแล้วผมรอเพชรนะครับอะไรประมาณนี้ผมก็จะอัพไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาสุ่มให้พี่วินอันนี้น่าจะไม่ได้เอาอันนี้น่าจะไม่ได้เอานะครับผมจะเอาสองอันนี้ออกโอเคเอาแบบว่าเก้าเพชรได้เลยได้ป่ะทุกคนอะไรเงี้ย <laughs> ได้ไหมเกมอันเดียวได้อะไรเงี้ยโอ้ยนึกว่าอันเดียวได้โอ้โหเกือบเลยนึกว่าอันเดียวได้อันนี้คือโอ้ Demon Royal ผมว่าอันสุดท้ายยังไงอันสุดท้าย <laughs> อันสุดท้ายแน่ๆยังไงอันสุดท้ายยังไงก็อันสุดท้ายผมบอกเลยอันสุด <laughs> มันล็อกอะทุกคนเหมือนล็อกอะเหมือนล็อกอะต่อไปก็อันนี้เออไม่ล่มก็อันนี้แหละว่าสองอันนี้ผมลุ้นอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องลุ้นไอ้ยังไงไม่ต้องลุ้นอันนี้อยู่เลี้ยวอันนี้อยู่เลี้ยวเอ้า เอ้า เอ้าแม่สุดท้ายนี่ว่าแม่สุดท้ายเออมันก็เหมือนเหมือนกันเลยแม่สุดท้ายก็มันลองสุดท้ายแล้ววะอันนี้เอาไปเอาไปให้เขาเก็บสะสมแล้วกันนะครับทุกคนโอเคต่อไปนะครับเราก็จะไปตรงที่อัปเกรดนะครับอัปเกรดอ่าเราจะไปตรงตรงไม่ใช่คอร์รัปชัน <laughs> ตรงอาวุธสิเออตรงอาวุธนี้ตรงอาวุธนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้โอเค เราก็จะต้องเอาตรงนี้นะครับให้มันครบเลยนะครับทุกคนนี่ต่อไปนะครับเวลสองเวลสองเราจะได้อะไรบ้างนะครับนี่เราจะได้ชื่อนะครับแล้วก็อัปเกรดสถานะอัปเกรดสถานะนี่ก็คือเอาอัพยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมันอัพอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเคจ้างมันละกันนะครับผมก็จะอัพให้ถึงเจ็ดเวลเลยนะครับทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าถ้าอัพสูงสุดเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับนี่ผมก็จะอัพให้มันสูงที่สุดนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับทุกคนนี่ซื้อให้หมดเลยนะครับเอ้ยวิธีคนรวย <laughs> วิธีคนรวยเพชรซึ่งไม่ใช่รหัสผมนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาเลเวลสามแล้วมันก็จะได้โมเดลใหม่นะครับทุกคนโอเคเลื่อนขั้นไปเรียบร้อยโมเดลใหม่นะครับอันที่สี่เราก็จะได้แบบว่าเอฟเฟกต์การประทะนะครับแล้วก็อัปเกรดสถานะโอเคประมาณนี้แล้วกันปีดปังอ่า มันน่าจะอัปเกรดสถานะนี่น่าจะนี่ไงลั่นสองแล้วก็ damage หนึ่งนะครับแล้วก็ลดความเร็วการ reload เนาะถ้าเป็นสกาไททันมันก็จะลด magazine นะใช่ปะน่าจะลด magazine นะครับทุกคนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคอ่าต่อไปเลเวลห้านะครับก็เอฟเฟกต์การยิงก็ไอตรงนี้นะครับปลายปืนนะปลายปืนแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารนะครับนี่มันก็จะเป็นปลาฉลามนะครับทุกคนปลาฉลามพุ่งออกมาครับเลื่อนขั้นไปโอเคเลื่อนขั้นไปเรียบร้อยเลื่อนขั้นไปเรียบร้อยต่อไปนะครับเวลหกเวลหกก็จะได้โมเดลใหม่นะครับทุกคนโมเดลใหม่แล้วก็ปลดล็อก ability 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 เออโอเคนี่นะครับมันก็จะแบบว่าลดความทนทานนะครับของเกราะแล้วก็หมวกนะก็คือแบบว่าเกราะกับหมวกนี่ก็คือแบบแตกโคตรไวอะไรประมาณนี้ครับใส่อัดตัวถูกแกถูกนี่เช่นผม <laughs> โอเคนะครับผมนี่ก็ได้นี่แล้วต่อไปอันที่เจ็ดนะครับเวลเจ็ดก็โมเดลใหม่แล้วก็ท่าทางพิเศษนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นท่านี้เลยโอเคเดี๋ยวเราก็จะรับไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเค ได้แล้วได้ท่าใหม่ด้วยได้ท่าใหม่ด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะไปใส่ท่าใหม่ด้วยนะครับทุกคนผมว่าเสียงเกมมันดังไปหรือเปล่าหรือหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าอ่าเอาสักอ่าสักอ่าเจ็ดแล้วกันโอเคอ่าแล้วผมก็จะไปตรงที่ไอเขาเรียกว่าอะไรวะคอลเลกชันอ่าแล้วก็จะไปใส่ท่าทางนะครับผมจะเอาท่าอะไรออกดีเอ่อท่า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 เอาท่าอะไรออกไปดีท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเอาท่านี้ถอดไปแล้วก็เอาเป็นท่าท่าท่าไหนวะนี่ท่านี้นะครับทุกคนนี่มันก็จะเป็นท่านี้เลยนะครับมันก็แบบ เอ เค น่าจะสวยกว่าป่ะทุกคนนี่นะครับมันจะเป็นท่านี้อืดดีปุ๊บอ่าแล้วก็แบบว่าอ่ายังไงมามานี่มานี่ come on come on ถ้าเป็นท่า เอ เค นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ เอ เค สวยกว่าวะทุกคนผมว่า เอ เค สวยกว่าเอฟเฟกต์มันดีกว่าโอเคนะครับทุกคนนี่ผมก็ได้อัปเกรดไปแล้วเป็นไงทุกคนทุกคนว่าปืนมันสวยหรือเปล่า ทุกคนว่าปืนมันสวยหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดไอ้นี้นะครับท่าทางของมันนะครับทุกคนดูวีปุ๊บเอ้ยเท่ไม่เท่ผมว่าไม่เท่ <laughs> มันแบบยังไงไม่รู้อ่ะผมชอบไอของ เอ เค มากกว่าทุกคนดูดิ เอ เค มันยังมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมมีแบบว่าสายฟ้ามีนู่นมีนี่เนี่ยมีมังกรมาอย่างเท่เลยแต่มาดูนี่นะครับสกาทุกคนดูนี่ตืดเอ้ยมันก็มันก็มันมันก็เท่อยู่นะ <laughs> ไม่รู้พูดไม่ออก <laughs> ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปเอาท่าไอสกานะครับไปเต้นให้คนอื่นดูนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับเออแบบว่าเวลเจ็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลเจ็ดตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่าทุกคนนี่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 ฟีดมันไม่สนใจเราวะ <laughs> เอาคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งจีบกันดูท่านี้ก่อนวีตุ้มเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ่ะตบมือให้ ก็ตบมือให้ดีมากน้องดีมากน้องดีมากที่ตบมือให้ดีมากดีมาก <laughs> ตบมือให้เฉยเลยอะโอเคนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวผมก็ได้สร้างห้องไปแล้วนะครับที่จริงผมจะสร้างไอทีม deathmatch แต่ทีม deathmatch มันไม่มีเนี่ยสกาแล้วทุกคน <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงนะครับยิงหัวนะทุกคนยิงหัวปั้งเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าเป็นปากฉลามนะครับเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวผมจะลองยิงตัวนะครับปั้งเห็นนะมันจะเป็นแบบว่าฉลามงาบอ่ะ <laughs> น่าจะใช่นะทุกคนแล้วผมก็จะลองยิงให้ตายเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ตายนะปั้งปั้งนี่เป็นไงมันจะมีฉลามแบบโผล่ขึ้นมาบรึบอย่างสวยเลยทุกคนเมื่อกี้แล้วก็ทุกคนแล้วก็มีตรงชื่อนะครับทุกคนอ่าทุกคนอาจจะดูไม่ทันนะเดี๋ยวผมจะลองยิงตามนี้ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนทุกคนก็จะลองมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเวลาศัตรูตายปัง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 เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นนะตรงเนี้ยไอ้ตรงข้างบนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับมันจะเป็นปากฉลามเลยนะครับทุกคนแล้วผมจะลองไปยิงในโซเฟียตายดูนะครับเพราะว่าไอ้สี่ไปสี่นี่ถ้ามันตายปุ๊บแล้วไอ้ชนะมันจะขึ้นโอเคดูนะครับว่าเราจะยิงใครได้บ้างเอ้า มีผู้รอดชีวิตอยู่หนึ่งคนมีผมอยู่คนเดียวเอ้าโซเฟียตายคนไปไหนหมดนะ โอเคทุกคนมีคนเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เอ้ยผมก็จะยิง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 โอเคทุกคนเห็นไหมเห็นไหมข้างบนน่ะตรงชื่อยังสวยเลยดูดิเออนี้แหละผมว่าอันนี้มันสวยกว่าไอ เอ เค นะผมว่าจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะลองปังปังปังเห็นนะเห็นนะทุกคนขึ้นอีกแล้วอ่ะดูดิขึ้นอีกแล้ว โคตรสวยเลยผมต้องจัดแล้วแหละแต่ว่าผมไม่รีบนะ <laughs> ผมแบบว่าไม่รีบดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวยิงต่อ ปังเห็นนะขึ้นโอ้โหอย่างที่อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวเลยเอาดิตอนนี้ชมอย่างเดียวละอะชมอย่างเดียวอะแต่ว่ามันไอ้ท่าเต้นอะมันท่าเต้นไม่สวยอย่างเดียวผมว่าจริงๆยิงโอ้ยิงไม่โดนเลยไว้จ้าเอ้ยยังสวยทุกคนทุกคนก็ลองไปซื้อได้นะครับเนาะผมว่าไอ้ท่าเต้นมันมันยังไม่สุดเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าท่ามังกรน่าจะเท่กว่านะแล้วแต่ความคิดคนนะครับบางคนก็ว่าท่านี้เท่บางคนก็ว่าไม่เท่นะทุกคนทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปก่อนนะครับผมสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อ ลาทุกคนนะครับจุ๊บ
I'm still in my city, uh, K C represent. Uh, ay, I might start popping during apocalypse. Uh, I used to whip on a fifty, uh, now I buy my baby Fendi. Uh, she tell me she wanna date girls. Uh, think I might turn her like Timmy. Uh, think I might turn her the lights. Uh, turn her the volume, I'm chilling. Uh, don't get no pussy online. Uh, I did not fuck with no Henley, uh, no Tinder. This the motherfucker who be killing shit. West Coast from the mo.